สวัสดีค่ะพี่ลออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือพี่ลออนะคะวันนี้ ก็ได้เชิญพี่ลออมาในรายการของเรานะคะแบบเจาะใจกันค่ะ
สวัสดีจ้า ฉัน รายงานข่าวสาวปอพราน คนโคราชจ้า
คราวนี้หนูจะมีคำถามนะคะพี่ถามแบบเจาะใจกันเลยนะคะ
จ้า ถามได้ ฉัน พี่ขอตอบภาษาโคราชเนาะ
ค่ะ
ได้ ได้ไหม ได้ได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะ ถามเลยจ้ะ
พี่หนูสงสัยพี่มากก่อนอื่นจริงๆแล้วอยากจะซักประวัติ ทำไมพี่ถึงดูแบบ กระฉับกระเฉงไม่สมกับวัยเลยนะคะ
วัยอะไร พูดอะไรเนี่ย พูดอะไร พูดอะไร ขอร้อง ขอถามดิ
คือพี่ดูแลตัวเองยังไงคะถึงได้มีสุขภาพที่ แข็งแรงแล้วไม่มี เอ่อดูรู้สึกกระปรี้กระเป๋าและมีดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับ ค่ะ
อ่าจะว่ากันจริงๆก็ได้อยู่กับใจเนาะ อยู่กับใจ
อืม
เอ่อถ้าเรา ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเอง เราก็ จะไม่ได้ใจ
อืม
ใจเราก็กระเจิดกระเจิง แต่เมื่อไรก็ตามที่เรา
อืม
เรารู้ใจตัวเราอ่ะนะ แล้วใจมันก็จะดูแล สุขภาพดูแลร่างกายอ่าเช่นใจเราต้องการ อ่ามีความสุขอ่ะเราก็ขยับเนื้อขยับตัว
อืม
อย่างน้อยๆขยับรอยยิ้ม มันก็ไปแล้วร่างกายเราไป ความสุขมันก็มาแล้วจ้า
ค่ะ แล้วพี่เอ่อ เมืองเยอรมันอ่ะ คือไม่ใช่ประเทศบ้านเมืองของเรา คืออยู่กันในความเงียบเหงาบางครั้งที่รู้สึกเศร้า พี่มี เอ่อความรู้สึกยังไงกับ บรรยากาศที่เมืองเยอรมันคะ
โอ้ยว่ากันที่จริงด้วยอย่างชอบ ฉันน่ะก็ชอบความสงบ ชอบบรรยากาศ ชอบอากาศ ชอบหิมะ
อืม
เพราะว่าฉันอยู่เมืองไทยนี่ก็ประมาณ ห้าสิบห้าปีแกเอ้ย
อืม
แล้วก็แล้วฝันแล้วก็มีความคิดว่า มันจะมีไหมเนาะตรงไหนที่มันเย็นๆที่ฉันอยากจะไปอยู่ <laughs> สุดท้ายฉันก็ต้องหยุดงาน แล้วก็มาตามหาความฝันนั่น
อืม
ทุกที่ที่ฉันไปเยอรมันคือเป้าหมายจ้า
ค่ะขอบคุณพี่นะคะที่ให้คำตอบที่ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา ได้ จากที่เศร้าๆเอ่อ คือ คำที่พี่เขาพูดมาตรงนี้เรา เคยได้รับฟังมาก่อนแล้ว แต่วันนี้ คืออยากจะมาถ่ายทอดว่า พี่เขา มีคำพูดที่ มีแรงบันดาลใจและ ก็เออเป็น เหมือนไอ ไอดอลไอดอลถูกไหมคะ ของ ของของของเราด้วย และที่สำคัญก็คือหนูแค่ที่จริงหนูจะมาเจาะใจพี่ แต่ว่าหนูกลับมาเปิดใจหนูเอง และที่หนูประทับใจพี่ก็คือ พี่มีความสามารถที่ทำให้หนูหลงไหล
เออขอพูดนิดนึงอย่าด่วนไหลอย่าด่วนไหลไปกับพี่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่าการที่เอ่อเรา
หนูมี
เราจะอยู่กันไหนก็ก็แล้วแต่เนาะคือ
นะ
จะอยู่เมืองไทยหรือว่าจะอยู่ต่างประเทศ ไม่ไม่ไม่ ตอนแรกฉันก็บอกคำตรงว่า อยากจะมาอยู่ในเขตแดนที่มันบรรยากาศที่ชอบก็คืออากาศหนาวแต่ถ้าเราอยู่อยู่ ไม่สามารถที่จะไปที่ไหนได้แต่ที่ที่เราไป ได้ง่ายที่สุดก็คือไปที่ใจของเราเองใจของเราเอง
ใจพาไป
จะอยู่จะร้อนจะหนาวจะเย็นแต่ถ้าใจเรามัน มันมีแต่ความละอุ ละอุก็คือร้อนอกร้อนใจ ก็ ก็ไม่มีความสุขอยู่ตรงไหนก็ไม่มีความสุข อย่างอยู่เมืองหนาวแต่ว่าใจร้อนใจละอุมันก็เท่านั้นแหละ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
เพราะฉะนั้นอยู่อยู่ที่ใจอยู่ที่สติอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ยังไงอยู่ยังไงให้มันมันมีความสุขอย่างฉันนี่ก็ทำตัวสดใสเป็นคนน่ารัก
ทำตัวให้สด อือฮึ
อันนี้ก็พูดชมตัวเองเนาะ
และสิ่งที่ หนูประทับใจ
อ่าฮะอ่าฮะ
กับเสียงดนตรีของพี่มาก ซึ่ง
อย่าเปิดมากเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคิดอะไร
<laughs> มีอุบไว้ใช่ไหม
<laughs> บ้าง
อือฮึ
เอออ่ะโอเค
ก็
อืม อูคูเลเล่อ่ะบอกใครว่านี่เครื่องดนตรีนี่เขาเรียกว่าอูคูเลเล่ก็มีอยู่ตัวแรกของสามีสามีซื้อให้อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้แล้วก็มีเพื่อนพี่ที่เมืองไทยชื่อพี่จินตนาโพบุกดี
สองตัวค่ะ
ก็เห็นน้องมาอยู่เยอรมันเป็นคุณครูด้วยกันนะก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่มีอูคูเลเล่อยู่สองตัวนะละออโอ้ยขอเลยแล้วฉัน <laughs> ขอเพราะว่ามันเป็น handmade ทำจากเพื่อนของ พี่จินตนา แล้วก็ส่งมาให้จากเยอรมัน
อ๋อ อืม
ส่งมาก็นี่ก็ เขาก็ เขาพวกอะไรนี่เกิดศุลกากรนะเขาก็ตรวจสอบฉันก็ว่าไม่แพงหรอกวะ
อืม
<laughs> แต่มันก็แพงแล้วก็ส่งมา
อ๋องานจาก handmade เลย
อย่า
ซึ่งเป็น
อย่าแล้วก็แต่ตัวนี้มันก็จะเสียงเสียงคนละ
อืม
มันก็มันก็จะเสียง
ซึ่งอันนี้พรสวรรค์
เสียงแหลมเสียงแหลม อันนี้เสียงแหลม
พรสวรรค์ของพี่
อ่า แล้วอันนี้ก็โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเสียง อืม ทุ้ม แล้วก็ทำไมต้องเล่นตรงนี้ คือพูดเนาะ สามี ไม่รู้เกิดนึกอะไรขึ้นมาว่า เออ เธอเหมือนจะเล่นดนตรีได้เนาะเอาแกคิดอะไรของแกอยู่นี่ <laughs> ก็เลยบอกว่า ตอนแรกก็ว่าฉันเล่นไอ้ไอ้ไอ้เครื่องเป่าอะไรอืมอืมอะไร ฉันก็ไม่ใช่ไอ้นั่นที่แกชอบ เขาซื้อสะสมมาอย่างมาก แต่เขาก็คิดว่าฉันชอบ ฉันก็บอกไม่ใช่ ฉันชอบกีตาร์
มีแฟนพี่เป็นคนสนับสนุน
แล้วก็เลยเออแล้วก็บอกว่าเพลงเพลงที่เขา
จุดนี้ด้วย ส่งเสริม
พูดเสมอก็ somewhere over the rainbow
อืม มีแรงสนับสนุนจาก
somewhere over the rainbow way up high and the dreams that you dream
อืม
dream นี่ก็คือเพลงแรกเพลงแรกที่
ฮ่า
สามีให้ฟังวิทยุโทรทัศน์พัดลมโอ้ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็พูดยั่วยุเราเราก็เลยว่าเฮ้เฮ้เฮ้เฮเคลมสามีชื่อเคลมชื่อนามสกุลเคลมชื่อเยอร์เกนก็เฮ้เฮเคลมเราเรียกเขาคุณเคลม
อ่า
ว่า มีไหมที่เขาจะสอนอีเนลเนี่ย พาฉันไปพาฉันไปเรียนหน่อยได้ไหมเขาก็ค้นหาแล้วก็ไปเรียนอยู่ไม่กี่ชั่วโมง
อ๋อ อืม พี่เพิ่งมาเรียนกี่
ที่นี่
ไม่นาน
ไม่นาน แล้วจากนั้นมา
แล้ว
เราก็ไปเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกพอไปเรียนมาเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วแกเอ้ยฉันก็เลิกฉันทำไม่ได้ฉันจับคอร์ดไม่ได้ น้องรู้ไหมว่าเอาขอพูดภาษากลางหน่อยนะน้อง น้องคนน่ารักอืมแล้วแต่
แล้วแต่ ก็แล้วแต่
แล้วแต่ เสร็จแล้วก็ ไปเรียนเลิกเลยค่ะเลิก เลิกสามีซื้อให้ก็เลิกดิฉันไม่เอาแล้วค่ะดิฉันเจ็บนิ้ว
อืม อ่า
แต่ พี่จินตนาโพบุกดีเป็นแรงบันดาลใจส่งไอ้เครื่องนี้มาให้ฉันนี่แกเอ้ยส่งมาจากเมืองไทยพอส่งมาเสร็จแล้วฉันก็ทำใจไม่ได้ฉันต้องไปเรียน
เพราะว่า
ก็เลยไปเรียนหนึ่งวันที่ Volkshochschule
เพียงหนึ่งวัน
เพียงหนึ่งวันแล้วกลับมาก็โอ้ยกูกูขอโทษนะลุยเลยค่ะดิฉันต้องลุยค่ะลุยใน YouTube
เพราะว่ามีแรงบันดาลใจทั้งแฟนทั้งเพื่อนสนับสนุนส่ง
โอ้ย
อุปกรณ์นี้มาให้
ใครใครจะแรงบันดาลใจก็
ไม่สนใจ
อืม ไม่สนใจหรอกแต่ว่ามันรู้สึก
ถ้าเราไม่มี
มันรู้สึกอยู่ในในว่า
อยู่ที่ใจเรา
มันรู้สึกอยู่ในใจว่า โอ้ยนี่ก็ซื้อให้ไอ้นี่ก็ส่งมาจากเมืองไทย เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็โอ้ยก็จะจะจะพูดไปหรอกว่า
คือคนสนับสนุน
ก็เลยต้องไปเรียนใน YouTube
อืม
หลายต่อหลายคนที่เป็นครูใน YouTube ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย
อือฮึ
นะฝรั่งคนไทยอย่างเช่นคุณ Apple Apple YouTube Apple เนี่ยก็เรียนจากเขามากเลย
ค่ะ อันจ้ะ
แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ จากนั้นก็เล่นเพลงเล่นได้คือเพลงที่เรียนในสามีเป็นเพลงแรก
อืม
You are my sunshine
หวานมาก
my only sunshine You make me happy sky or gray
<chuckles> หวานมาก ได้ยินแล้วเราก็แบบอดที่จะ
You never know dear how much I love you
อดที่จะเคลิ้มไปกับเสียงเพลง
Please don't take my sunshine away
ยกมือ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เป็นเพลงนี้ที่ มาสองปีที่แล้ววันที่ยี่สิบสิงเอาแม่ดราม่านิดหนึ่ง <laughs> ยี่สิบสิงหาคมนี่ก็จะเป็นวันที่สามีเสียชีวิตครบสองปี
จากไป
วันวันที่ทำเขาเรียกว่า Beerdigung คือวันอะไรนี่วันฝังศพเนาะ
อืม วันที่เนี่ยประชุมเพลิงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอ
ฝังศพ มัน สั่งฝังศพฝังฝังศพที่นี้ก็มี
แสดงความเสียใจย้อนหลัง ให้พี่
บาทหลวงมาที่บ้าน ก็มาถามว่า Frau เคลมคุณนายเคลมมีอะไรที่จะทำเป็นที่ระลึกให้กับสามีบ้าง ก็
อืม
ครูก็เลยบอกว่าก็ฉันฉันเล่นเพลงได้โดยที่ You are my sunshine ก็เลยให้เขาฟัง แต่ก็ไม่ได้เล่นทำนองช้าๆหรอก You are my sunshine
เดี๋ยวนะ
my only sunshine You make me happy when sky are gray.
อ๋อ เล่น แนว แล้วคราวนี้พี่ก็คือเล่นตรงเล่นเพลงในในงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนร้องไห้
อ๋อ อ๋อ
ฉันก็ร้องแกเอ้ยฉัน
ขนลุก
ฉันก็ร้องช้าๆร้องช้าๆแล้วก็ฉันร้องก็ร้องเร็วๆ เพราะว่าบาทหลวงอ่ะ
อืม
บาทหลวงเป็นผู้หญิงมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าลูกสาวก็ไปเป็น
อืม
เอ่อไปเรียนรู้ภาษาไทยที่เมืองไทยด้วยเขาก็ชอบเราด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคุยกันแล้วมันเข้าทางอะเนาะ
ก็คือ
เขาก็เลยให้เราไปร้องบอกว่าเออร้องเถอะแฮคอ่าไปให้ร้องให้กับแฮเคลม
ก็คือจะสรุปว่าที่พี่เขาไปร้องก็เหมือนว่าถ้าบ้านเราก็คือจะไปอ่านประวัติอะไรอย่างนี้แล้วก็
ก็คือมันไปแสดงรำไปดนตรีใน
ใช่ ใช่
ในหนาเมนอะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือเป็นภรรยาที่ไปทำหน้าที่สุดท้าย
เออ ที่ทำสุดท้ายให้คน
ให้กับ ค่ะ
คนร้องไห้ฉันก็ร้องฉันก็ร้องคนก็ร้องสาเหตุที่เขาร้องตอนที่หลังจากเสร็จงานศพแล้วมีทั้งฝรั่งคนไทยก็มีส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่า
อืม อืม
อืม Frau เคลมคุณเคลมคุณนายเคลมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เราไม่สามารถที่จะบรรยายหรือพูดจากความรู้สึกได้มันมันมีอยู่ฉันขอสรุปว่ามันมีอยู่ของสองความรู้สึกก็คือหนึ่งความรู้สึกที่ทึ่ง
อืม
ผู้หญิงไทยคนหนึ่งทำไมเล่นเพลงนี้ได้แล้วก็
อืม
ไปเล่นในงานศพอันที่สองก็คือโอ้ยมันมันมันเศร้าแท้มันมันเศร้าแท้เนาะมันสะเทือนใจแท้เนาะ
อืม อื ม อืม
ในอ่าอะไรโบสถ์ เนี่ยโบสถ์ในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
มันเต็มไปด้วยทั้งความรักความโศกความคิดถึงทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น
อะไร อะไรอาวรณ์
โอ้โหมันจำได้มันมีเพลงอยู่เขาที่เขาอัดเอาไว้ ฉันก็ มันก็สุด
นะ ก็ผ่านอะไรมาด้วยดี
ๆจ้ะผ่านนะ
ก็นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะขออีกคำถามหนึ่งนะคะพี่
ได้จ้ะ
ว่าพี่เอ่อ ใช้ชีวิตที่นี่ในวัยเจ็ดสิบ พี่คิดไหมคะว่าจะต้องไปอยู่ เมืองไทยหรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไป อะไรยังไง คือชีวิตที่อยู่คนเดียว ที่นี่
อ่า
อะไรช่วย นะคะ
<laughs> อ่าอะไรที่ ที่อยากอ่าทำอะไรต่อไปก็คือพูดตรงๆก็ตั้งใจไปตายที่เมืองไทยเนาะ เอาเป็นว่าชีวิตสุดท้ายแต่ว่าช่วงนี้สองปีนี้ก็เรียนรู้ภาษาเยอรมันแล้วเดินทางแล้วก็
อืม
เอ่อเตรียมตัวเตรียมใจว่าเรายังชอบอะไรอยู่ที่นี่บ้าง
อืม
เราชอบภาษาชอบเพื่อนฝูงแล้วซึ่งเราก็ได้ไปติดต่อไป
อืม
อ่าไปเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับคนเยอรมันในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยิมนาสติก
อืม อืม
กลุ่มเดินหรือเพื่อนสนิทที่เป็นชาวเยอรมันหรือว่าน้อง
อื ม
ตอนนี้คนไทยก็ ครูออก็ไป ติดต่อพูดคุยอย่างเช่นอย่างเช่นน้องเพนเนี่ยน้องเพนก็เพิ่งรู้จักกันแค่
อืม
หนึ่งหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วก็มาช่วยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็เลยบอกว่าเออก็อยากอยากสัมภาษณ์พี่
ก็ยินดี
ว่าพี่จะอยู่ยังไงอยู่คนเดียวเหงาไหม
อืมจ้ะ
ฉันบอกตรงๆฉันเศร้าอยู่สามเดือนสามเดือนที่ผัวฉันตายเด้อ
อืม
นะฉันฉัน เศร้าเสียใจก็เพราะว่าคือคือมัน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 ทั้งทุกข์นะทั้งทุกข์ทั้งกฎหมายทั้งอะไรเอกสารหรืออะไรต่างๆเราจะทำยังไง
อือฮึ อืม
แต่หลังจากสามเดือนแล้วเรารู้กฎหมายแล้วรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแบบไหนอยู่ยังไง
อืม
จบ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบ
อืม ผ่านไปด้วย
ผ่านไปผ่านไป ใช้ชีวิตท่องเที่ยวแล้วก็ทำปาร์ตี้ให้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดต่อกับน้องคนไทย
ก็ ค่ะ
เชิญน้องเพนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องเพนก็มาทำอาหารให้พี่กินนะแล้วก็เจอกันแค่สามครั้งในครั้งนี้ครั้งที่สามน้องเพนก็มาขอขอสัมภาษณ์ไว้ฉันฉัน
ค่ะ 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 <chuckles> ก็เห็นพี่เขาเป็นตัวอย่างผู้หญิงแกร่ง เอ่อ ชีวิตที่อยู่ในเยอรมันยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร สามีจากไปสองปี แล้วก็ชีวิตหลังจากนั้นก็ตัดใจกลับมาให้มีความสุขโดยเร็วในชีวิต เอ่อ บั้นปลายหรือปลดเกษียณก็แล้วแต่ แต่คำตอบของพี่ก็คือ เอ่อ อยากไปอยู่ที่เมืองไทย
จ้ะ
ค่ะ นะคะ ก็นะคะ ได้ เอ่อ ฟังเรื่องราวดีๆจากของพี่เป็นประสบการณ์ หรืออาจจะเป็น เอ่อ กำลังใจให้ใครหลายๆคนที่มีเหตุการณ์ เอ่อ เหมือนของพี่ ก็ให้สู้ต่อไป วันนี้นะคะ หนูขอบพระคุณคุณพี่ละออมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาในรายการของหนูเจาะใจจริงๆ ขอบพระคุณมากมายค่ะ
จ้าขอบคุณเช่นเดียวกัน
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จทำในสิ่งที่พี่คิดและสมหวังนะคะ
จ้า
สู้ๆ
จ้าก็ขอแถมท้ายนิดหนึ่งเนาะขอแถมนิดหนึ่งว่า ไม่ว่าเราจะสุขหรือว่าเราจะทุกข์ยิ้มออกไปยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มสยาม แล้วก็ดูที่ใจเราดูที่กายดูแลให้มันเอื้ออำนวยกัน แล้วก็อยู่ไปมันถึงเราจะสุขหรือเราจะทุกข์มันก็ชั่วคราว มันก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยอมรับในในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตก็เรื่องของมัน ปัจจุบันสำคัญที่สุดก็ทำไป นี่ก็นี่จะครูออยู่ได้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกตัวเอง เรายังมีโอกาส เรายังมีเวลา สาวเจ็ดสิบ ใส
ค่ะ
ๆ ในตาวัยรุ่นจ้า
ลาท่าน เอ่อ ลาท่านผู้ชมกันณตอนนี้นะคะ ด้วยเสียงเพลงนิดหน่อยจากคุณครู
ละออ
ค่ะ
ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา
ลาลา
ลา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  อ่ามีสุขมีความสุขทุกคนจ้าจากรายงานข่าวสาวปอพานและ
เอ่ออึ้งหนูกำลังอึ้งเสียงเพลง หนูกำลังอิน
น้อง น้องเพนน้องเพนน้องเพนเอ่อเยอรมันขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
น้องเพนเยอรมันซึ่งเป็น YouTube ที่สอนสอนครูออประทับใจประทับใจอดทนมากอด
อืม ยินดีค่ะ
อ่าอดทนมากแล้วก็โอ้
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
สุดยอดเลยมันถึงเวลาคนเราก็มาเจอกัน
พี่มีความสุขหนูก็
เนาะ
happy บายบาย
น้องมี น้องมีความสุขไหมล่ะอ่า
<laughs> มากมาย
<laughs> บายบา
บาย
ย
<chuckles>